โอ้ยก็มากันแล้วนะคะ สกินฟรีอเจ้าวันนี้นะคะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสกินกิจกรรมสกินฟรีอเจ้า ซึ่งมาวันที่ 20นะก็คือวันนี้นะคะ สกินฟรีอ่ะกิจกรรมเป็นยังไงกันบ้างก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้พดด้วงในการโยนโยนครบ 5 รอบได้ไปเลยค่ะ สกินฟรีอเจ้า รับพดด้วงก็ไม่ยากเลยค่ะ นี่เลยล็อกล็อกอะไรล่ะ login รายวัน1/1นะคะ เข้าเล่นโหมดใด 5v5 หรือจัดอันดับ 1 ตา แล้วก็ชนะโหมด 5v5 ธรรมดา หรือจัดอันดับ 1 ตา แล้วก็รับ 3 อันนะคะ หากเข้าร่วมโหมดจัดอันดับกับเพื่อนนะคะ 3 ตาก็จะได้ไปพดด้วงตั้ง 3 อัน ใครที่ไม่มีเพื่อนหรือว่าหาเพื่อนเล่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ใต้คลิปนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาดูท่าเปิดตัวกันเลยนี่เป็นไง
ข้ามาอยู่ในร่างใครอีกแล้วเนี่ย
แม่พร้อมเพรียวเรียวร่างฉันละชอบชอบอีลูเมียเวอร์ชันนี้แบบ มันรู้สึกแบบมันนากระเทยจ๋าเป็นตัวแม่ตัวมันดาตัวคลอดบุตรเออกระเทยจ๋าเนี่ยตัดออกไปเป็นตัวมันดาตัวคลอดบุตรดีกว่าเนาะฟังดูง่ายดีนี่ทุกคนดูสิ เอวแบบผอมมากเลยนะแม่แถมแบบแขนขาก็เรียวเวอร์สบายก็สะบัดดีเวอร์ในส่วนของตอนเลือกตัวเสร็จก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะนี่เป็นไงสะบัดโคตรสวยเลยอะดีแต่เสียอย่างเดียวนะคะ สกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์แล้วทำไมคะโคตรสวยเนี่ยมาดูท่าเดินกันก่อนจะให้พวกแกดูท่าเดินนี่เป็นไง
เลนมังกร
แม่โอ้โห
ระวังด้วยช่างวิกลพิการ
นี่เปิดเพลงนางงามใส่เลย ดุมดุมดาเดดาเดดุมดุม oh my god คือแบบเดินเชิดมากฉันชอบท่าเดินนี้นะ ถ้าถามว่าเอาสกินจักรวาลใช่ปะลูเมียเน็กซัสกับท่าเดินนี้ฉันเลือกท่าเดินนี้ฉันว่ามันรู้สึกว่าเป็นตัวแม่ใส่ส้นสูงแล้วก็เดินแบบตอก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 แบบนี้เลย
ผู้คนที่นี่ แปลกประหลาดเสียจริง
เราเรียกอิจฉาละสิ ดูดิทุกคนถ้าปรับสูงสุดนะกราฟิกก็จะประมาณนี้เลยค่ะอ๋อมันไม่มีเอฟเฟกต์หรอกอ่ะพี่หญิงให้ดูท่าเดินเฉยๆเนี่ย ถ้าได้ท่าเต้นน่ะโยโยเออไปไปไปโยโยโย <laughs> ยิ่งใส่ท่าเต้นดีนะทุกคนดูดิ เป็นไง เป็นไงผ้าไทยเต้นค่ะ บอกเลยว่าหาดูยากมากถามว่าสวยไหมก็สำหรับหญิงหญิงมองว่าสวยนะ
หรือนี่
อ่ะเรามาดูเอฟเฟกต์สกินกันดีกว่าถึงจะไม่มีนะคะ
คือบุพเพสันนิวาส
แต่เราก็ดูการสะบัดเนาะเนี่ยแบบนี้เลยประมาณนี้นะคะ แบบ
หืม
รู้สึกว่าเนี่ยตอนผลักเห็นปะแม่ตอนผลัก passive นางไอ้นี่เด้อนางตันไปสองมือแบบนี้เออจะบอกให้นะคะ การตีปกติก็จะประมาณนี้เลย ปล่อยพลังย่าย่าย่าแบบนี้เลยเห็นปะเนี่ยใช้มือดันพลังออกไปนะจ๊ะในส่วนของเนี่ยเห็นปะเนี่ย
หืม
การเขาเรียกอะไรวะการโจมตีของ passive ทุกคนดูนะเนี่ยนางจะใช้ออกไปแบบนี้สะบัดสบายไปด้านหลังนะแม่ ปังไม่ไหวนะใครบอกไม่ปังนะในส่วนของการสะบัดก็จะประมาณนี้เลยดูดิแม่สะบัดแบบสะบัดไปทั้งตัวจริงๆนะแกดูนะเนี่ยสะบัดปุ๊บ
เจ้าคนวิปลาส อย่ามาสู่รู้ อย่ามาสู่รู้
นี่เป็นไงเป็นไงยูเทิร์นสะบัดแล้วยูเทิร์นเนี่ยเป็นไงโอ้โห แม่โคตรสวยไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าปังไม่ไหวนะแม่เนี่ยโคตรจึ้งเลยเนี่ย ในส่วนของ ulti ก็จะมีประมาณนี้นะครับปึ๊บบึ้มแบบนี้เลย ก็ไม่มีเอฟเฟกต์หรอกแต่ว่าก็จะเป็นการแบบ ใช้มือสองข้างเอาขึ้นไปด้านบนนะสบายถามว่าสบายแข็งไหมฉันก็ไม่ได้มองว่ามันแข็งนะก็สวยอยู่แม้แต่ฉันชอบท่าเดินนี่มาแบบเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวคลอดบุตรนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดินครบ5รอบก็ได้ skin เลยนะ ไปละ bye bye อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีแฟนบอกแฟนมีคนคุยบอกคนคุยนะคะว่ากิจกรรมนี้เริ่มขึ้นแล้วนะจ๊ะไปละ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า